สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องสั้น เรื่องผีสยิว มานำเสนอให้ท่านได้รับฟังกัน เรื่องผีสยิวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้ครับ กฤษเป็นชายหนุ่มวัย 25 ปี เขาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ เขาเป็นลูกชายคนเดียว ร่างกายแข็งแรงล่ำสันสมกับเป็นแมน หน้าตาหล่อเหลาอีกต่างหาก เขาทำงานอยู่ในโรงงานกรงนก เป็นถึงหัวหน้างาน เมื่อเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา ทางโรงงานรับคนงานเพิ่มหนึ่ง ในจำนวนนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้ว เป็นเด็กสาววัย 15 ปี หน้าตาสวยมากรูปร่างอวบอันบั้นท้ายงอนงามเหลือเกิน อกโตขนาดพอมือทีเดียวผิวพรรณขาวผ่อง เพียงแรกเห็นกฤษก็ชอบขึ้นมาแล้ว ในโรงงานกรงนกมีห้องพักให้ด้วย แก้วเป็นชาวเหนือมาจากเชียงราย หล่อนเดินทางมาหางานทำเพียงคนเดียว ตั้งแต่วันนั้นมากฤษก็มักจะไปคุยกับแก้วที่ห้องเสมอหลังจากเลิกงานแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง กฤษก็เดินมายังห้องพักของแก้ว แก้วกำลังอาบน้ำอยู่พอดีเลย กฤษเข้ามาจัดการล็อกกลอนประตู แก้วตักน้ำอาบเสียงดังซู่ๆอยู่ในห้องน้ำ พอประตูห้องน้ำเปิดออก แก้วก็ต้องตกใจ เพราะกฤษตรงเข้ามากอดและกระตุกผ้าถุงกระโจมอกของแก้วหลุดลงไปกองอยู่ที่ปลายเท้า แก้วเอามือปิดของลับด้วยความอาย แต่ไม่ได้ร้องให้ใครช่วยแม้แต่นิดเดียว แก้วยืนก้มหน้าสองมือปิดอยู่เช่นนั้น จนกฤษกอดและจูบแก้วไปทั้งตัว กฤษอุ้มแก้วมาวางที่เตียงแล้วเหตุการณ์ของชายหนุ่มหญิงสาวก็เกิดขึ้นมาในห้องนั้นเอง กฤษกับแก้วมาอยู่ด้วยกันที่บ้านไม่นาน แก้วก็ตั้งท้องจนท้องใหญ่ประมาณ5 เดือน แก้วก็บอกกฤษผู้เป็นสามีว่า พี่แก้วอยากจะกลับบ้านที่เชียงรายสักครั้งหนึ่ง บอกพ่อกับแม่เรื่องของเรานั่นแหละ พี่จะว่ายังไงล่ะ ก็ตามใจแก้ว พี่จะไปเป็นเพื่อนแก้ว จะได้ไปกราบพ่อแม่ของแก้วด้วยนะ กฤษบอก พอตรุษจีนปีนี้โรงงานหยุดหลายวัน ติดกันแก้วก็เลยเดินทางมาเชียงราย ทั้งสองเดินทางมาถึงบ้านพ่อแม่ของแก้วท่านทั้งสอง รู้เรื่องเข้าก็ไม่ว่าอะไร ลูกสาวถ้าลูกรักเขาก็ตามใจ กฤษอยู่เชียงรายได้ไม่กี่วันก็ต้องกลับมาทำงานต่อ ส่วนแก้วนั้นขออยู่กับพ่อแม่อีกระยะหนึ่ง กฤษก็ตามใจเมีย จนผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ วันหนึ่งกฤษนั่งดูทีวีอยู่ แก้วก็เดินทางมาในบ้าน กฤษเห็นเข้าจึงเอ่ยขึ้น ด้วยรอยยิ้มว่า กลับมาแล้วหรือแก้วจ๋า จ้ะพี่ แก้วพูดสั้นๆ เสียงหมาหอนกันระงมขึ้นในทันใด กฤษลุกขึ้นมาโอบไหล่เมีย ขึ้นไปชั้นบน พอเข้ามาในห้อง แก้วก็กอดกฤษเอาไว้ ใบหน้าซบกับแผ่นอกของกฤษ แก้วหลั่งน้ำตาออกมาจนกฤษรู้เข้า จึงเอามือเชยคางของแก้ว แล้วถามว่า แก้วร้องไห้ทำไมจ๊ะ แก้วบุญน้อยอยู่รับใช้พี่ไม่ได้อีกแล้ว กฤษไม่เอะใจอะไร พาแก้วมาที่เตียงนอน บทรัก บทแห่งความคิดถึง ระหว่างแก้วกับกฤษก็เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดเผ็ดร้อน ไม่นานก็สิ้นสุดลง พอรุ่งเช้ากฤษตื่นขึ้นมาไม่เห็นแก้วนอนอยู่กับตน ว่าแก้วคงจะไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ แต่ก็ผิดคาด เพราะในห้องน้ำก็ไม่มีแก้ว กฤษแต่งตัวแล้วลงมาจากชั้นบน มาถามพ่อแม่ แต่ท่านทั้งสองก็ไม่เห็น ไม่รู้ว่าแก้วไปไหน กฤษเลยไม่ได้ไปทำงานตลอดสายของวันนั้น กฤษก็ไปรับโทรศัพท์ด่วน จากเชียงราย มีใจความว่า แก้วตายแล้วตอนเช้าเมื่อวานนี้ กฤษตกใจมากตะลึงไปชั่วพักหนึ่ง แก้วตายตอนเช้าของเมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนเขายังนอนกับแก้วอยู่เลย แล้วอย่างนี้มันจะหมายความว่าอย่างไร เขารีบเดินทางขึ้นไปเชียงรายทันที เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกแหวกแนวออกไป เขาเล่าให้ผมฟัง ผมก็มาเล่าอีกต่อหนึ่ง ว่าผีตายท้องกลมนั้นมันมักจะเฮี้ยน และเรื่องนี้ก็เฮี้ยนพออยู่แล้วนะครับ ตายแล้วก็ยังไม่วายกลับมาหาสามี ปรากฏร่างให้เห็นเฮี้ยน หรือไม่เฮี้ยนท่านก็คงรู้กันเองนะครับ สวัสดีครับ